สบายดีพี่น้องมาอีกแล้ว พามายางเบิ่งเห็ดอีกแล้วพี่น้อง บ่เก็บนี่ อันนี้บ่ฮู้ว่าเห็ด เห็ดหยัง หลายหลายพี่น้อง พุ่นน่ะ ออกเป็นหมู่อยู่ เบิ่งคนข่อย
มาพี่
<laughs>
ดอกบักใหญ่
นี่ดอกบักใหญ่
เฮ็ดหยังฮะ
ลองอันนี้เบิ่งดู เคลียร์เบิ่งดูอุณหการมัน
โอ้
นี่
โอ้ย
<laughs>
เฮ็ดหยังเฮ็ดคน
บ่ฮู้ เบิ่งแมงอันนั้นกิน
เออเออ
ขาวมาเลย ทางนี้ก็มี
แมงลิ้นหมามันกิน
นี่เห็ดอันนี้นะ ตัวนี้บ่ฮู้เห็ดหยังนี่
โอ้
บ่มีบ่มีแมงกินคือสิ
อืม
คือสิอันตรายเนาะ
คือสิกินได้เว้ย
พอมาเบิ่งทางนี้ไหม เป็นโงนอยู่
เนี่ย
<laughs> อันนี้ ดอกบักใหญ่ซะ
โอ
บ่ฮู้
้ เยอะแยะ
นี่ ตัวนี้ดอกบักใหญ่สองดอก
โอ้ตัวนี้ต้องกินได้มีแมงกินดิ
เออ อ่า
โอ้
อันนี้ค่ะ
เฮ็ดหยังวะ
บ่เห็นมีคนมาเก็บกินดอกแถวนี้
โอ้ดอกบักใหญ่
<laughs>
ๆสะอ่อนเนาะ
พุ่นทางนั้นก็มี อันนี้ก็เห็ด คนย่างซอกเห็ด หากบ่ฮู้ว่าเห็ดตัวใดกินได้ย่างลิ้น ซอกลิ้น เห็ดอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ จะเป็นมันงามพุ่นน่ะ เกิดอยู่นำต้นไม้
อืมตัวนั้นยังงามอยู่
อืม
พอแล้ว
มาเบิ่งข้างนี้ ข้างนี้ยังงามอยู่ ต้อยๆเบิ่งก่อน เป็นยังไง โอ้ยังอ่อนๆอยู่เลยนี่พุ่นน่ะ โอ้กินคือสิแซ่บเนาะ เฮ็ดทั้งนั้นเลย สองฟากเบื้องนั้นก็มี ถ้ากินได้นี่หม้อใหญ่หนึ่งเลยนี่ ทางนั้นพอว่าเห็ดหยักว่าซั่น <laughs> ใส่
เฮ้ย
โอ้เห็ดอันนี้เนาะ
โอ้ ดอกโคตรใหญ่เลย
แต่อันนี้เห็ดอันเห็ดนี่เห็ดผิดเลยนี่
พุ่นน่ะ
อันตรายตัวนี้นะ
เดี๋ยวเราบ่จับมัน
เอออย่าจับเลย
พุ่นน่ะ
โอ้ดอกมันบักใหญ่ขึ้นนะ
โคตรใหญ่เลย
โอ้
โอ้ my goodness
ดอกบักใหญ่ Poison เห็ดผิดเด้อพี่น้อง
แม่นแล้ว
ไปต่อเลาะป่าหาเบิ่งเห็ด โอ้แถวนี้บรรยากาศดีขนาดสิไปคุมเซิงพยาบ้านก่อน
ปลาฮักตรวจคุณใหญ่
ปลาผักเขิน โอ้ ถึกใจบ่
โคตรถึกใจเลย มักมัด
เยอะมากเยอะมาก อ้าวเถอะ มีแมงกิน อันนี้ เห็ดเผิ่งขมมันบ่ ตาเห็ดอันนี้จะแม่นมันดอกใหญ่ นะ โอ้โอ้ดอกบักใหญ่ป๊าดเท่าขาเพิ่น ตายงามแท้ <laughs> งามแท้งามแท้เห็ดดอกนี่พ่อ เห็ดปักไงพุ่นน่ะซ้ำฝ่ามือพุ่นน่ะ <laughs> นี่สองดอก นี่นะ พุ่นน่ะพี่นะพี่นะพ่อโอ้พ่อเห็ดตัวนี้บักหลายนะนี่นะ
อะไร
พ่อพ่อพ่อ
โอ้มันกินได้วะ
จักพุ่นน่ะ
อ๋อดอกบักใหญ่
พุ่นน่ะ ป๊าดตัวก้านเพิ่น โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องจ๋า เห็ดอีหยังนี่นะ ซ้ำสองฝ่ามือพุ่นได้นี่ พุ่นน่ะ
อ๋อทุ
ป๊าดเถอะ เอาบุโบลกเนาะ
นี่ได้กินลมมันก็มีหยัง
อันนี้ลุ่มก็มีเนี่ย ป้าเท่าตัวนี้สองดอกนี่ สามสี่ดอกพุ่นนะพ่อ
อ๋อ
พุ่นนะโอ้ยตายตายตาย
ถ้าเป็นพิษจะลงเลย
<laughs> บักหลาย พุ่นนะ
ดอกใหญ่
ค่อยอันนั้นดอกใหญ่แท้ใหญ่มาเนี่ย ตัวนี้ก็แม่นนี่ บ่เก็บ บ่ฮู้กิน นี่ ดอกใหญ่ใหญ่
สามสี่ดอกพอดีได้แกงหนึ่ง
อือฮึ เต็มหม้อแล้วดอกใหญ่เป็นนี่นะสองฝ่ามือพุ่น ดอกนี้หัน ไปละครึ่งหนึ่ง ก็สิมันโอ้เป็นตาแซ่บใช่ปะป้าดทุกขาบักใหญ่ โอ้คือสิหวานในเวลากิน <laughs> เห็ดดอกนี่งามหลาย เห็ดอีหยังอันนี้ คือดอกใหญ่แท้ <laughs> ป่านคันทมโอ้ เห็ดไข่มุกติ บางคนก็ว่ากินได้บางคนก็ว่ากินบ่ได้แต่เทิงคุณกับแม่นเนี่ย ตัวนี้มันเห็ดผิดตัวนี้นะ เห็นบ่เนี่ย มันมีอันนี้ มีขา มีแบบนี้นะ นี่เห็ดผิด ป่างามงามป่านะธรรมชาติงาม ย่างเลาะหมดมือกับบ่เมื่อย เจอเห็ดอีกแล้ว อันนี้เห็ดอย่างนี้ คล้ายๆเห็ดมันปูเนาะ เบิ่งแม่พี่น้องค่ะ เห็ดหลาย นี่หากบ่ฮู้ว่ากินได้ โอ้เบิ่งนี่ ถ้าแม่นเห็ดกินได้คือคือสิถือทางกินนะ เห็ดหลากหลายชนิด เต็มอยู่แถวนี้ ทางลุ่มก็จะเป็นน้ำ เห็นปะ บรรยากาศดีสุดๆเลย มาเลาะ เอาบรรยากาศซื่อๆดอก นี่ อันนี้มันไผมาเห็ดมันละนี่ ทั้งเทิงเพิ่นน่าจะเป็นบ้านคนเคยได้ยินเสียงคนห้องวากๆเลย ฮะ ใส่พ่อ เออเห็ดอันนี้มันมีหลายคือสิเป็นกินบ่ได้อะ เห็นบ่อยู่ลุ่มมันนะ เขาเจ้าบ่กิน ข่อยก็บู้จะกินแต่ข่อยก็มาเลาะลิ้น ม่วนสุดๆเลาะย่างเบิ่งเห็ด แฮปปี้ไร <laughs> ความสุขอีกแบบ ตัวทากกำลังกิน ตัวทากกำลังกิน อันนี้เป็นห้องว่าเห็ดไข่มุกว่าซั่น ก็บ่ฮู้เนาะ เอาใจคนมักเบิ่งคลิปเห็ด เก็บเห็ดบ่เป็นแต่มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง <laughs> นี่มีคนมา มาโต้งเพิ่นแหละมีคนมาหักมัน แม่นเห็ดหยังนี่พี่น้องเห็ดผึ้งหวาน นี่ กำลังเกิดบักหลาย วันนี้เกิดหลายเด้ ถ่ายซื่อๆแต่บ่เอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ซ่องนี้ ถ่ายให้เบิ่งเด้อซ่องนี้บ่เก็บ ซ่องนี้ เพราะบ่กล้ากิน คุณนะ อืมน่าจะกินได้เนาะโอ้มีแต่ขาเลยนี่นะดอกมันนี่บ่ฮู้ว่า คือสิแม่นมีโตโตกินไปแล้วเนาะ หลายหลาย ขาเพิ่น ขาใหญ่ๆ แม่นหมด แถวนี้ อันนี้ดอกบ่เห็นละ แม่นมีตัวสัตว์กินแล้วติ อันนี้กำลังตุ่มๆ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งหวาน ป๊าดพี่น้อง เบิ่งดูนี่นะ หลายแท้ๆเห็ดอันนี้นะ เต็มอยู่นี่ พุ่นนะ พี่น้องจ้า เต็มเลย โอ้ my god หลายแท้ๆพุ่นนะ มีแต่ดอกบักใหญ่เฮ็ดหยังเนาะ ถ้ากินได้คือสิบ่อึดอยู่บ่อึดกินอยู่แถวนี้ ดอกตูมดอกบานมีหมด ดอกตูมนี่ ปลูกไว้คืน ตามเทิงนั่นพุ่นนะ เฮ็ดทั้งนั้นเลยนี่นะ หลายหลาย กำลังเกิดนะ ตะมุตะมิอยู่โอ้ยเบิ่งเก็บเบิ่งก่อน นี่ งามเว้ย ย่างไปย่างมาก็ยังวนอยู่ตัวเก่าเลยสนใจตัวนี้ ค่อยว่าน่าจะกินได้ อืม หรือว่ากินบ่ได้จับมันเป็นดำๆได้เลย หั่นโอ้ยยันเฮ็ดตายเบื่อ เอาไว้คืน แต่ว่ามีสัตว์กินยอดมันไปแล้ว เกิดหลายตัวนี้นะ เห็นบ่เลย พี่น้องเอ้ย เจอเห็ดอยู่นี่หมู่หนึ่งบ่ฮู้ว่าเห็ดอิหยัง พุ่นน่ะ หลายหลาย เห็ดหยังน้อนี่เนาะ ข้อยบ่จับเด้อ มีแต่เห็ด แถวนี้ แต่ว่าอยากแก่ละอยากเฒ่าละ ให้ เป็นหมู่เลย เฮ็ดหยังบุ